คำทำนายของปีนักษัตริย์อื่นๆ เพื่อนๆสามารถรับชมได้โดยการกดลูกศรด้านขวามือของคำอธิบายใต้คลิปนี้ และเลือกคลิกลิงก์ปีนักษัตริย์ที่เพื่อนๆต้องการรับชมได้เลย ซึ่งทีมงานได้แนบลิงก์ไว้ให้ครบทั้ง สิบสอง นักษัตริย์เลยค่ะ คำทำนายตามตำราโหราศาสตร์จีนของคนเกิดปีระกา ประจำเดือนสิบจีน ปีเถาะ ทำนายตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ถึง หก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกณฑ์ชะตาคุณเดือนนี้พบแรงพิฆาตทำให้แตกหัก ระหว่างสิ่งที่ดูแลรับผิดชอบและดำเนินมาดีๆ จะล่มลงกลางทาง ทิศทางการงานและธุรกิจการค้าของเจ้าชะตาเดือนนี้เป็นดวงเฝ้าระวัง คุณจึงต้องระวังในการเปลี่ยนแปลงรอบด้าน ทั้งต้องประคับประคองให้ทุกอย่างดำเนินการไปแบบค่อยเป็นค่อยไป หากใจร้อน นอกจากจะเกิดความเสียหาย ผลงานที่ทำในช่วงที่ผ่านมาอาจจะเป็นการสูญเสียแรงอย่างเปล่าประโยชน์ สิ่งที่คุณควรทำในเดือนนี้ คือหากเดือนนี้คุณเผชิญปัญหาที่ยากเกินจะแก้ไข หาทางออกไม่เจอถึงเวลาต้องเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากผู้รู้และผู้มีประสบการณ์ คุณก็ควรจะทำ ถ้ายังมัวแต่เกรงใจอยู่ อาจจะเสียหายหนักได้ ดวงการเงินเดือนนี้ปานกลาง คุณยังมีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทั้งจากรายได้ประจำและเงินพิเศษ แต่คุณก็ยังมีรายจ่ายเข้าคิว ต่อแถวยาวเหยียด ส่วนเงินจากโชคลาภ แม้จะพอมี แต่อาจจะไม่คุ้มกับการเสี่ยงคุณจึงควรประหยัดและหมั่นเติมความรู้เพื่อเพิ่มช่องทางหารายได้ ดวงครอบครัวสงบสุขจะมีพลังมงคลมาเยือน อาจจะมีการงานมงคลเกิดขึ้น หรือได้รับข่าวดีเรื่องความสำเร็จของคนในบ้าน ด้านความรักช่วงนี้ หากคุณใจร้อนบูมบาม ก็มีสิทธิ์จะพลาดหวัง เสียแรงเปล่ากับสิ่งที่ทุ่มเทในช่วงที่ผ่านมา คุณควรจะขยันหมั่นเข้าหาและใช้ความจริงใจเป็นที่ตั้ง โอกาสพิชิตใจอยู่ไม่ไกลเกินคว้าค่ะ ด้านสุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคร้ายมากวนให้หนักใจ แต่อย่างไรคุณก็ต้องพยายามดูแลร่างกายและจิตใจให้แข็งแรงและมีภูมิต้านทานที่ดีอยู่เสมอ ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีระกาในเดือนนี้กันค่ะ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่สาม วันที่เจ็ด วันที่สิบเอ็ด วันที่สิบห้า วันที่สิบเก้า วันที่ยี่สิบสาม และวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายน วันถูกโฉลกได้แก่ วันที่หก วันที่สิบแปด และวันที่สามสิบพฤศจิกายน วันชงหรือวันปะทะได้แก่ วันที่ห้า วันที่สิบเจ็ด และวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายน วันให้ร้ายได้แก่ วันที่สอง วันที่สิบสอง วันที่สิบสี่ วันที่ยี่สิบสี่ และวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายน